การต่อรองยังไม่จบนะ
อืม
ผมยังไม่พอใจนะให้อะไรอเมริกาได้มั่ง ฐานทัพไหม
อืมประเด็นมันคือว่าแล้วไทยจะยอมไหม ถ้าเขาเสนอมาขอตั้งฐานทัพ
ถ้าเขาวางหมากตรงบนกระดานตรงนี้ได้นะโอ้โห
เออ เออ
จีนเหนื่อยจีนเหนื่อย
สมมตินะสมมติเขาได้ตั้งฐานทัพจริงๆนะผลเสียคืออะไรประเทศไทยจะเป็นยังไง
เอา
เออ
ตามภูมิรัฐศาสตร์เราเนี่ยเราเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ติดทะเลสองฝั่ง
เออ
ถ้าเขาได้พังงากันได้อุตภเปานี่โอ้โหรบกับจีนนี่โคตรมัน
เออ จีนยังไงก็ต้องถล่มไทยจะเละเลย
รอบสองนะ ที่ประกาศมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ครับ
วันที่9เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ 8ไม่ต่างกับเดิมเยอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมของไทยก็
ใช่ใช่
36% ก็ไม่ต่างกับเดิมเยอะแต่ว่า
อืม
มันเป็นการบอกว่าการต่อรองยังไม่จบนะ
อืม
ผมยังไม่พอใจนะ
อืมอืม
ก็ว่ามาสิคุณอย่างที่ผมบอกอะมันเป็น
อืม
step แล้วมันก็ตามอย่างที่ผมพูดอะ
จริง
ก็คือว่า อ่ะ ให้อะไรอเมริกาได้มั่ง
อืม
ฐานทัพไหม
อืมเออตอนนี้ฐานทัพนี่เรื่องข่าวแรงมากเลยนะ
ใช่ไหม
เออว่าไทยจะเปิดฐานทัพให้อเมริกาเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่ภาษีลดลงจริงเปล่า
นี่ไงก็ผมพูดไว้หมดแล้วไง
เออเออ
ใช่ป่ะ
ครับ
คุณสี่ข้อ
อืม
คุณ
อืม
นโยบายของไทยเนี่ยมันต้องสอดคล้องอเมริกานะ
อืม อืม
ข้อ4ก็คือถอยห่างจากจีนจริงๆข้อ4มันข้อ
อืม
2กับข้อ3เนี่ย
อืม
มันก็ล้อกันแหละ
อืม
สอดคล้องเอากับอเมริกา
อืม
มันก็คือถอยห่างจากจีนถูกไหม
อืม
ก็คือ สอดคล้องกับอเมริกาก็จะเป็นแบบไหนเอาง่ายๆก็คือเป็นแบบฟิลิปปินส์
ครับ
แล้วคิดว่าชาติอาเซียนเขาจะเอาไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม ประเด็นมันคือว่าแล้วไทยจะยอมไหม ถ้าเขาเสนอมาขอตั้งฐานทัพ
ผมยังไม่รู้เลยที่พี่พูดเนี่ยไอ้คำว่าไทยเนี่ยมันคือใครอะ
<laughs> รัฐบาล
รัฐบาลนายกคนไหน
คนนายกไม่มีตอนนี้นายกไม่มี
ยังไม่รู้คนก่อนหรือคนนี้หรือว่า
นายกไม่มี
แล้วเขาจะเอายังไง
<laughs> ใช่ตอนนี้เราไม่มีอำนาจตัดสินใจเลยนะเออนายกพ่อนายกหรือเปล่า
แต่พอนายกเขาอธิบายแบบนี้เขาก็บอกว่า ถ้าเป็นสินค้าที่ว่า อเมริกามาตั้งโรงงานผลิตส่งกลับประเทศปล่อยไปคุณจะขึ้นภาษี 500% คุณก็ขึ้นไปใช่ไหม
ครับ ครับ ปล่อยไป ก็เรื่องของคุณ
ถูกป่ะ
ถูกเรื่องของคุณ
ถ้าเป็นสินค้าแบบ ถ้า
อืม
เป็นของเราที่เราผลิตแล้วเราส่งไปขายแล้วส่งผลกระทบ
อืม อืม
เนี่ย
ต่อรอง
อันนี้ก็อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างข้าวไทยเมื่อก่อนเราส่งข้าวออกเยอะใช่ไหม
อืมส่งเยอะเหมือนกัน
ถ้าภาษีเราเยอะกว่าเวียดนามเวียดนามก็เป็นคู่แข่ง
ได้เปรียบ
ก็เดี๋ยวก็ส่ง ก็จะ
อืม
ข้าวไทยก็จะแย่อะไรแบบนี้
อืม ยางอย่างเงี้ยเพราะว่ามาเลเซียถูกกว่า
มัน ถูกไหม
อืม
มันก็ต้อง
เออ
มาโฟกัสตรงนี้
เออ
นะ ทางอเมริกาเนี่ยเขาไม่คุยกับเราถูกไหม
อืม คือเขาตั้งใจไม่คุยอยู่แล้วล่ะ เขาบอกว่าส่งจดหมายที่จริงอย่าไปคิดมากเลย3ประเทศเท่านั้นเองอ่ะที่คุยรู้เรื่องคุยได้อีกที่เหลืออีก100
อืม
กว่าประเทศก็ไม่ได้คุย ญี่ปุ่นยังไม่คุยเลย
ก็ยังไม่แน่นะเร็วๆนี้เห็นว่าEU กับเม็กซิโกก็จะโดนอีกแล้วเนี่ย
โดนไปแล้ว 30%
30%
โดนไปแล้ว เขาก็ไม่คุยเขาก็ส่งจดหมาย
ที่ประกาศมาวันที่9เนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็คือคำพูดถ้าแปลเป็นคำพูดก็คือว่าผมยังไม่พอใจนะคุณเสนอมาใหม่
ครับครับ ไม่พอใจ
ถูกไหมฮะ
อันนี้ไม่พอใจอยู่แล้วเพราะว่ายังไงก็ยังไม่ถึงสุดท้ายเขาก็ไม่พอใจอยู่แล้วต่อให้คุณดีขนาดไหนเขาก็ยาวอีกอ่ะ
แล้วมันจะเป็น step ไง อ้าว เครื่องบินซื้อไหมล่ะF-35 F-16
ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันจะถึงขั้นนั้นเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าวันที่1 สิงหาเนาะอาจจะขยับไปอีกหรือเปล่า
ถ้าจะเอาแบบเจ๋งๆเลยนะแบบต้องนู่นน่ะฐานทัพเรือพังงา
ไอ้ฐานทัพเรือเนี่ยนะผมอยากถามกัปตั
ประเทศไทย 0% ไปเลย
นว่าคนไทยจะยอมเหรอไม่มีทางยอมมั้ย
พี่ว่ายอมไหมล่ะยุคนี้สมัยนี้
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมประชาชนทั่วประเทศประท้วงกันแบบสนั่นหวั่นไหว
โอ้แต่ผมจะบอกให้โคตรฉลาดหมากเกมนี้นะถ้าเขาวางหมากตรงบนกระดานตรงนี้ได้นะโอ้โห
อืม เออ เออ เออ
จีนเหนื่อยจีนเหนื่อย
สมมตินะสมมติเขาได้ตั้งฐานทัพจริงๆนะผลเสียคืออะไรประเทศไทยจะเป็นยังไง
เอาพังงานี่มันปิดอ่าวอันดามันประเทศไทยเนี่ย
เออ
ตามภูมิรัฐศาสตร์เราเนี่ยเราเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ติดทะเลสองฝั่ง
เออ เออ
นะฮะ
เออเออ
ทั้งมหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรแปซิฟิก
เออ
ใช่ไหมฮะ
อืม
เมื่อก่อนเขามาตั้งฐานทัพอยู่อู่ตะเภาเพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นอู่ตะเภาสำคัญที่สุดสงครามเวียดนามเขาต้องไปอยู่ตรงนั้น
เออ สงครามเวียดนาม
ถูกไหม ไอ้ยุคนั้นสมัยนั้นแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้
ช่องแคบมาลากา
อู่ตะเภายังมีความสำคัญ
เออ
ไม่เท่า ฝั่งอันดามันคือพังงา
เออ เออ
เพราะว่าอู่ตะเภาเนี่ยถ้ามาตั้งอู่ตะเภาเนี่ยเอาไว้กดดันจีน
เออ
แต่จีนมันเสือกจะมาเอาท่าเรือเรียมนะ
เออ
อันนี้มันก็มาโต้กันละใช่ป่ะเขาก็ต้องไป
เออเออ
บี้ล็อบบี้เขมรซึ่งตอนนี้เขมรก็เกิดอะไรขึ้นมาเยอะแยะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องวิเคราะห์กันต่อไปว่าเอ้ย
เออ ใช่ใช่ใช่ เออ เออใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วระบอบการปกครองปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะอยู่ได้ไหม
เขาจะล้มรัฐบาลฮุนเซน
ถ้าเปลี่ยนแล้ว สมรังสีจะมาเปล่าเหมือนองซานซูจีในพม่าใช่ป่ะ
เออนี่กำลังทำอยู่ กำลังทำอยู่
แต่โอ้โหอันดามันเนี่ยผมจะวิเคราะห์ให้ฟังโอ้โหถ้าไปปิดพังงานะ
อืม
มันตั้งประจันหน้ากับอาเจเลยของอินโดนีเซีย และอินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นมิตรกับอเมริกาเท่าไหร่
เออไม่เท่าไหร่อืม
ก็เป็นหนึ่งเป็นการเช็ค
มุสลิม อืม
อันดามันแล้วมันเป็นปากทางเข้าที่จะไปไหนฮะ
อืม
ไปลอดแหลมมาลายูถูกไหม
อืมอืม
ไอตัวช่องแคบมาลากาเนี่ย
อืมอืม
ส่วนที่แคบที่สุดเนี่ยที่เรือมันสวนกันเนี่ยมันนิดเดียวเองนะ
อืม อืม อืม
กี่ร้อยเมตรผมจำไม่ได้น่าจะประมาณไม่ถึงกิโล
800 เมตร
ไม่ถึงกิโลประมาณเนี้ย700-800 เมตร
800 เมตร ส่วนแคบที่สุด
นี่แหละ คือถ้าคุณชอบคุมช่องแคบมาลากาได้นะแล้วคุณไปตั้งปากทางเข้า ก็คือพังงา
อืม
จีนเนี่ย คือทางฝั่งแปซิฟิกเนี่ยเขากันไว้แล้ว3ชั้นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
สายโซ่คือ
อ่าอ่า
เกาหลีใต้ญี่ปุ่นลงมาฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ตอนนี้เป็นของเขาละถูกป่ะ
อ่าอ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
เสร็จปุ๊บสายที่2กวมสายที่3คือฮาวาย
อืม
ปิดไว้แน่นหนาละ
อืม
จีนก็จะหาทางออกตรงนี้ถ้ามาอันดามัน
อืม
ถ้าจีนออกอันดามันไม่ได้นี่เรียบร้อยเลยนะ
อืม อืมตัน
ตันเลยนะ
อืม
แล้วอีกอย่างทีเด็ดอีกอันที่ผมบอกอเมริกานี่โคตรฉลาดอะไร
อืม
ถ้ามาตั้งฐานทัพที่พังงานะ
อืม
จีนก็ปรารถนามาตั้งนานแล้วว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการขุดคลองไทยเกิดขึ้นจีนจะมีทางออก
ครับ ครับ
ถูกไหม
ถูก
ถ้าฐานทัพมันอยู่ตรงนี้ขุดคลองไทยไม่กลัวเลยเพราะว่าฐานทัพอเมริกามันก็จะอยู่ปากคลองอยู่ดีถูกป่ะ
อืม ไม่ขุดแล้ว <chuckles> ฐานทัพอยู่ปากคลอง <laughs>
เอาสมมุติอะ เอา คลองไทยขุดตรงนี้ฐานทัพอเมริกาอยู่ตรงนี้
จะขุดทำไม
คุมคลองถูกป่ะ
ไม่ขุดแล้ว
ถูกป่ะโอ้โคตรฉลาด อันนี้แบบ สุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นเกมหมากล้อมที่เห็นแผนที่มาแล้วก็มาวางวางวางเนาะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ทำง่าย
ใช่ไง
ไทยไม่ยอมหรอก
เอา
<chuckles>
แหมมันไม่ใช่ว่ามีแต่คนรักชาติประเทศคนที่ว่าเขาไม่รักชาติก็มีนะ
เอ้าถ้าเกิดเปิดได้จริงนะ ประเทศไทยแหลกเลยนะเพราะประเทศจีนต้องมาลุยตรงนี้ก่อน <chuckles> ลุยตรงนี้ก่อนเออใช่ไหมใช่ไหมก็เป็นสนามรบไง
ก็ทีนี้แต่ทีนี้มันดีอยู่อย่างสมัยเนี้ย ข่าวสารข้อมูลปิดกันไม่ได้
ครับ
ใครจะเอาอะไรไปแบ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยคนมันไม่ยอมคนมันรู้
อืม อืม
พอกระแสมันออกมาเยอะๆเนี่ย มันทำไม่ได้ไง
ทำไม่ได้
ถ้าเป็นเมื่อ 20-30 ปีก่อนนี้เรียบร้อยไปแล้ว
เออเงียบเงียบทำเงียบเงียบอืมอืมใช่ได้สมัยก่อนทำได้นะ
ใช่ป่ะ ประกาศมาอีกทีเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันทำได้ไง
เออ ทำได้
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไง
แค่คิดก็รู้แล้ว <laughs>
สมัยนี้มันทำไม่ได้ไง
เออแต่น่าสนใจจริงๆกัปตันถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางการรบที่หนักมากเพราะยุทธศาสตร์สำคัญที่ต้องตีให้ได้
โอ้โห ถ้าเขาได้พังงากันได้อุตภเปานี่โอ้โหรบกับจีนนี่โคตรมัน
เออ เออ จีนยังไงก็ต้องถล่มไทยจะเละเลยเพราะว่า
แล้วยังมีเชียงใหม่อีกใช่ไหม
เชียงใหม่โอ้ต้องถล่มเหมือนกันก็ยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือเชียงใหม่ไงเอาไว้ดักหน้าด่านหน้าไงแล้วทางทะเลก็อย่างสองฝากฝั่งทะเลไง
โหพังงานี่สุด โคตรฉลาด
พังงาอุตภเปาโอเคอะเป็นสถานเป็นตำแหน่งที่ดีมากเฝ้าระวัง
คือแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่คนไทยแหละจะชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้
ใช่ไหม
ต่อให้ เขาเก่งแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้อย่างที่กัปตันพูดอะโอกาสมันมักจะมากับวิกฤตเนาะอาจจะมีช่องอะไรสักช่องหนึ่งเนี่ยเอ้ยประเทศไทยเกิดปัญหาปั่นป่วนวุ่นวาย
ใช่
ทหารเข้ามายึดอำนาจคนบัญชาการอะไรว่ากันไป อาจจะมีช่องว่างอยู่ในภาวะวิกฤต แต่ซึ่งเราก็อย่าไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นง่ายๆเนาะอาจจะยากนิดนึง
แต่ผมว่าทรัมป์เนี่ยแกไม่น่าไอ้เรื่องพังงาแกพูดเร็วไป มันต้องเก็บไว้ก่อนต่อรอง ใช่ไหมทีละ step นี่แกรีบมาแบไตนี่เสียฟอร์มทรัมป์หมดเลยนะผมจะบอกให้แม่งทำให้ไทยรู้หมดเลย <laughs> ใช่ป่ะว่าอ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้แกเบียร์ไต่เยอะเพราะแกมีเวลาสั้นเวลาแก้สั้นนะแกหนึ่งสิงหาเท่านั้นเองนะ
แบไตโอ ใจร้อนอ่ะ ป๋าทำใจร้อน
ผมว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ว่ามันไม่มีเวลาแล้วไงแล้วก็งานอื่นก็เยอะไม่ควรจะคือเอาเลยลุยมึงได้ไม่ได้ว่ากันไปเลย
ถ้าเป็นผมนะผมจะ ทีละ step เอาเครื่องบินก่อนซื้อไห้ม
โอ ทำไม่นิสัยอย่างนั้นหรอกทำใจร้อนแล้วก็
ซื้อเครื่องบินนี่ลดให้ 5% นะ
เขายังมีงานอีกเยอะประเทศไทยเป็นหมากเล็กๆอันนึงเท่านั้นเองถ้าวางได้ก็วางวางไม่ได้ก็ว่ากันไป
อีนี้เครื่องบินไปภาษีรถมา
เออ <laughs>
<laughs> อะไรอย่างนี้
แต่ผมไม่คิดว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยเราจะจบได้ใน1 สิงหานะยากอย่างพ่อนายกก็พูดเหมือนกันเนาะว่าจะไม่แก้ผ้าให้เขาหรอก ผมก็เห็นด้วยเพราะว่าถ้าคุณแก้ผ้าให้เขาคุณก็ไม่ต้องมีคุณก็ได้แก้ไปนานแล้ว
แกก็วิเคราะห์ปัญหาก็โอเคแหละใช้ได้มีมาถูกทางแล้วแต่ว่าสำคัญก็คือว่ามันต้องเอาคนมา
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
implement ให้ได้ไง
เพราะว่าแกไม่มีอำนาจจริงตอนนี้แกก็แค่ออกไอเดียแล้วก็คนที่ไปทำมันทำได้หรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ใหญ่เกินประเทศไทยพี่
อืมอืม
มันต้องไปแต่ผมว่ารวมอาเซียนนี่ยากละเพราะ
ล่าสุดที่เข้าประชุมที่กัวลาลัมเปอร์ที่รัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ไปร่วม
หวังอี้
เขาว่าน่าจะมีการพูดคุยเรื่องค่อนข้างลึกซึ้งนะเพราะเขาประกาศนโยบายมาเหมือนกันนะว่า เรื่อง supply chain ของจีนนี่
แกก็กังวลแหละแกก็เป็นผมเป็นจีนผมก็กังวล
ถ้ามีใคร มีใคร มีใครที่ไปเข้าข่วงสหรัฐเนี่ยก็โดนจีนตอบโต้อยู่ดีก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยคุณจะอยู่พวกสหรัฐใช่ไหมจีนก็เอาคุณเหมือนกันอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยพูดคล้ายๆอย่างเงี้ยเวียดนามโดนเลงแล้ว
คือจีนค่อนข้างยืดหยุ่น คุณจะยอมสหรัฐเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปแต่ถ้าคุณยอมถึงขนาดว่ามาทำให้จีนเสียประโยชน์
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ผลประโยชน์ของจีนเนี่ยเสียใช่ไหมคุณมาเล่นงานกีดกันสินค้าจีนเนี่ยเพื่อสหรัฐเนี่ย
อืม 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 อืม
ถ้าจีนไม่ทำอะไรจีนก็คนก็ดูเป็นยังไงอ่ะคนก็มองอ่ะ
ชิคเก้น <laughs> เป็น chicken
ใช่ไหม
ไก่อ่อน <laughs> เขาก็ต้องทำอะไรออกมาบ้าง
อาจจะไม่ใช่ทาโก้อาจจะกลายเป็นอะไรซาโก้
เออ <laughs> ซาโก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร